โอ้โหไปนึกถึงภาพตอนที่ตัวเองผ่าตอนนั้นนะทุกคนเอายัดตรงนี้เอายัดตรงนู้นเอายัดตรงนี้แบบโอ้โหทุกคนนึกภาพแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบนี้นะคะก็ในที่สุดก็ไปพอไปเสร็จค่ะก็นั่นแหละก็คุณหมอนะคะที่เป็นที่ครูเรียกว่าพ่อนะคะครูรักท่านมากมากที่สุดนะคะท่านก็บอกว่า ท่านก็บอกว่าผ่าไม่ได้แล้วเนาะไม่ต้องผ่าหรอกอะไรเนี้ยแบบว่าเราแข็งแรงเรายังอยู่ได้อีกนานเลยนู่นนี่นั่นโอ้ยท่านพูดดีมากบอกเลยว่าครูโคตรรักท่านเลยแล้วทีนี้คุณหมออีกคนนึงที่เป็นคุณหมอที่ดูแลไข้ครูนะคะที่ผ่าร่วมกับคุณหมอที่ครูเรียกว่าพ่อค่ะนะคะเป็นคุณหมอผู้หญิงท่านก็บอกว่าไปใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ 3-4 เดือนนี้ก็คือกินเที่ยวนอนกินเที่ยวนอนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะมันก็เหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบพอเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละครูก็เลยบริจาคร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วจึงหันมาดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรค่ะทุกคนเห็นไหมดูนะคะครูไม่ได้มาจากการที่ฉันอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ฉันอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ฉันจะรวยฉันจะรวยฉันจะรวยมันไม่ใช่ค่ะทุกคนมันมาจากการที่ครูค่ะเลือกดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรทางเลือก นะคะหลังจากนั้นก็กินอย่างที่บอกค่ะกินอาหารดูแลสุขภาพแล้วก็ใช้สมุนไพรทางเลือกในการดูแลตัวเอง เฮ้ย พอสมุนไพรมันได้ผลทุกคนคำว่าได้ผลคืออะไรมันทำให้ครูไม่เหนื่อย ไม่หอบ ไม่มีอาการหายใจทางปาก ไม่มีอาการที่แบบว่าเส้นเลือดตุบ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 ทุกคนครูอะเส้นเลือดสองข้างตรงนี้ค่ะถ้าเวลาแบบมันจะพยศกันขึ้นมานะทุกคนมันออกมาแบบปุ๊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 บคนนั่งอยู่ข้างๆอะค่ะสะเทือนทั้งโซฟานะคะใครมาอยู่ใกล้ครูจะกลัวหมดเลยกลัวมันตาแปะไม่ใช่ตาแบกกลัวมันแตกนะคะกลัวมันแตกเพราะมันตุบปุ๊บเวลามันจะกบฏเวลาร่างกายกับอวัยวะเราอะค่ะมันทำงานไม่ไปสมดุลไปด้วยกันอะโอ้มันปุ๊บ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 แบบนี้นะคะทุกคนแล้วเสร็จแล้วค่ะอย่างที่บอกเนาะ ครูจึงมีวินัยทุกคนถ้าคุณรักตัวเองคุณต้องมีวินัยครูแค่ตัดสินใจค่ะ1ครูจะต้องกินชาทุกวัน2ครูจะกินน้ำ3แบบมันจะต้องมีวินัยในตัวเองอะค่ะทีนี้ จะไม่นอนต่ำกว่าวันละ6ชั่วโมงบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ เพราะจริงๆอะนอนวันละแค่ 4-5 ชั่วโมงนะคะเพราะเรารู้สึกว่านอนเยอะทำไมเปลืองอะนอนเยอะมันเปลืองเรารู้สึกแบบนั้นทีนี้พอเราป่วยหนักทุกคนพอรอบ2ผ่าตัดไม่ได้แล้วเราบอกตัวเองเลยค่ะว่า ฉันจะกินน้ำให้เยอะฉันจะดูแลสุขภาพฉันจะนอนไม่ต่ำกว่าวันละ6ชั่วโมงอันนี้บอกตัวเองนะคะเพราะครูบอกตัวเองให้ทำงานน้อยลงไม่ได้ ด้วยสมองส่วนที่ครูเคยไลฟ์ไปแล้วค่ะสมองส่วนนี้ของครูอ่ะมันสั่งให้ครูทำงานตลอดเลยทุกคนมันสั่งนะคะ มันชินทุกคนมันชินแต่ ในที่สุดแล้วเราต้องเคลียร์ค่ะเคลียร์กับสมองอะค่ะว่าโอเคคุณยังทำงานได้เหมือนเดิมเลยนะแต่คุณต้องรักตัวเองดูแลตัวเองหันมาดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะก็เป็นเวลาหลายปีนะคะที่ครูต้มสมุนไพรกินเองต้ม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 เอานี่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 มาต้มนะจนในที่สุดก็ มาทำสูตรเพื่อที่จะทำเป็นแบบง่ายๆซองชาจนมาถึงวันนี้ค่ะก็กลายเป็น ชานพเก้า <laughs> โอ้ยพูดมาตั้งนานขายของนี้เองอ่ะนานไม่ได้เลยทีทีเดี๋ยวหลบทีทีนิดนึง หลบทีทีนิดนึง แบบนี้ขายของขายของนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นที่มานะคะว่าแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์กำเนิดมาได้ยังไงกำเนิดมาจากครัวค่ะกินใช้สินค้าเองทุกอย่างตอบโจทย์ปัญหาไม่ได้อยากเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเดินเข้าโรงงานฉันอยากผลิตอันนี้ผลิตฉันหน่อยฉันอยากผลิตอันนี้ฉันมีตังอ่ะผลิตฉันหน่อยเอาสูตรไหนคะเอาสูตรที่ดังที่สุดอ่ะเอาสูตรที่แบบว่ามีคนขายดีที่สุดทุกคนฟังครูนะต่อให้คุณเดินเข้าไปแล้วคุณอยากผลิตอะไรก็ตามแล้วคุณบอกว่า เอาตามแบรนด์เนี้ยเอาตามแบรนด์เนี้ยที่เขาผลิตอยู่เนี่ย ทุกคนฟังนะอะไรก็ตาม มันไม่ได้เกิดง่ายขนาดนั้นค่ะ มันเกิดจากการที่ หนึ่ง สินค้ากินแล้วตอบโจทย์จริงไหมสมมุติว่าสินค้าที่คุณบอกว่าคุณจะไปผลิตสมมุติว่าวันนี้คุณจะไปผลิตนะคะแล้วคุณจะไปผลิตตามแบรนด์เนี้ยทุกคนมันมีเงื่อนไขนะคุณไม่สามารถที่จะผลิตได้เหมือนเป๊ะเพราะเขาจดลิขสิทธิ์นะคะแต่แบรนด์ไหนไม่จดลิขสิทธิ์คุณก็สบายตูดไปแต่ส่วนใหญ่ถ้าสินค้าที่เขาคิดเองอย่างเช่นลิปแป้ง ยาสระผมนะคะสเปรย์หรืออะไรคุณจดลิขสิทธิ์หมดเลยค่ะทุกคนค่าจดลิขสิทธิ์ไม่แพงค่ะหลักไม่ถึงหมื่นนะคะหลักไม่ถึงหมื่นบาทต่อชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณจดลิขสิทธิ์หมดเลยทำไมต้องจดจริงๆไม่จดก็ได้ทุกคนจริงๆไม่จดก็ได้แต่ทำไมถึงจดเพราะมันมาจากความคิดของเรา